แม่นงรักใช่ไหม สวัสดีครับ
เห็นในโทรทัศน์
สวัสดีครับ เห็นในโทรทัศน์ อ๋อ
คนนี้แหละครับแม่นงลักษณ์แม่ของพี่เจฟฟรี่ ผู้หญิงคนที่เขาพยายามไขว่คว้าหามาตลอด แต่ก็เอื้อมไม่เคยถึงสักที วันนี้อีเต้ยอีจันได้มาเผชิญหน้าและส่งต่อความหวังถึงหน้าบ้านแล้วล่ะครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจ ดีใจดีใจ
อ๋อยายยังดีใจเลยทำอะไรไม่ถูก
เขาบอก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 แม่บอกทุกคนตลอดว่าจะตายไม่ได้จะไม่ยอมตายจนกว่าจะเจอลูกสองคนนี้
อืม
อืม
แล้วไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะเอ่อมีงานไหว้ปู่ที่บ้าน
ไว้ปู่ไว้ปู่ที่บ้านอืม
กรวดน้ำกรวดน้ำก็ยัง บอกเจ้ากรรมนายเวรตัวเองว่า
พี่พี่จอชิด
ขอยังไม่อยากตายขอให้เจอลูกสองคนนี้ก่อน เก็บรูปลูกไว้ตลอดดูแล้วก็แบบ แล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยบอกแม่ไม่เคยบอกใครอยู่ในห้องแล้วก็ของเราของเราคนเดียว
อ๋อ
คิดถึงทุกวัน จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาโตขนาดไหนเป็นยังไงบ้างอยู่กับ พอรู้ว่าพ่อเขาไม่ค่อยได้สนใจหรอก เขาว่าสนใจแต่ตัวเขาเองอ่ะ ก็ไม่ได้สนใจลูกนะ
วันนี้ถ้าลูกชาย ฟังแม่อยู่ หรือว่าเขาอาจจะยืนอยู่ข้างหน้านี่อยากจะคุยอะไรกับเขา
บอกว่า คิดถึงไว้ตลอด อยากเจอ คิดถึงมาก
พยายามตามหาเขาไหม
ๆพยายามแต่เราไม่มีปัญญามากมันคือไม่มีเงินที่ต้อง บินไปถึงนู่นหรือว่า เคยคิดเหมือนกันนี่แหละรายการนี้แต่
แม่ดูเต้ยอยู่ใช่ไหม
ดูแต่กะว่าจะแอบแอบที่บ้านค่ะ
อ๋อ
แอบแอบที่บ้านไปไปหาดูว่าจะลอง search ดูว่าติดต่อยังไง
ทำไมไม่คุยกับที่บ้านนะครับ ทางเหมือนพี่แก้วกับคุณแม่ก็ ก็รู้ รู้อยู่นะ หรือว่ามันยังไง
ไม่ค่อยอยากรบกวนพวกเขาอะ
อ๋อ
มัน เขาก็พูดเขาก็ถาม แม่แม่เขาก็ถามอยู่บ่อยๆนะว่าเออหลานเป็นไงมั่ง
อ๋อ
ที่จริงนะแม่เขาก็ดูตลอดนะเออเราก็ทำเป็นนั่งอะก็เลเลเฮ้ยดูอีกเรื่องอีเต้จันว่าอย่างนี้แหละแต่ที่จริงอะ
<chuckles> แต่ในใจแล้ว
แต่ที่จริงเล
โอ้โฮ
นั่งเนี่ยก็นั่งตรงเนี้ยโทรทัศน์ก็อยู่ตรงนั้นอะ ก็บอก
อ๋อ
ตาก็เลมันก็อย่างเงี้ย แล้วเขาเขาเขาจ้องเขาจ้องโทรทัศน์เขาไม่จ้องเราหรอกเขาก็เลยไม่รู้เราจ้องเหมือนกัน
<chuckles> อ๋อ อ๋อ
บางทีก็ โทรศัพท์กดดูช่อง
เราทำเก็บทรง เก็บทรงไม่ให้คนที่บ้านรู้
<chuckles>
แต่ว่าเราก็อยากตามหาลูกเหมือนกัน
อืมใช่อยากอยากไม่ใช่ไม่อยากบ่นกับเขาตลอดยายเขาก็บอกเหมือนกันว่าเออมันเป็นยังไงมั่งโตแล้วมั่งอายุเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ย
อันนี้คือภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นลูกชายใช่ไหม
ไปไกลหน่อยค่ะไปไกลๆหน่อยได้ค่ะอันนี้เจฟฟี่ตอนนี้เอาคนเล็กไปเลิกนมทั้งสองคนไปเลิกขวดนมที่ลังกาวี
จำเด็กผู้ชายคนนี้ได้ไหม อ๋อสองคน
นี่ครั้งสุดท้ายนี่เจฟฟรี่นี่ไมเคิล
นี่ มีเหมือนกันเลย เขาส่งมาให้เต้ย เขาก็เก็บไว้
แล้วก็มีอีกเยอะนะ
นี่ รูปเดียวกันเลยพี่เบียร์มาดู
โอ้รูปเดียวกันเลยเนี่ยใช่ละ
นั่นน่ะเห็นอยู่
รูปเดียวกันเลย อ้อมมา
ก็จะตัดจะตั้งเอาไว้
มีหมด
ได้
ตลอดแหละ
อันนี้คือรูปสุดท้ายเลยล่ะ
รูปก็มีรูปนี้ อุ้ย
เนี่ยแหละจะเก็บไว้ตลอด
ใช่ครับสุดท้ายเนี่ยครับ
นี่รูปที่เขาส่งให้เต้ย
ถูกถูกครับผมก็อยู่กับเขาอะครับ
นี่แหละที่คอนโดเนี่ยคอนโดที่ภูเก็ต
ก็ที่บอกว่าตัวนี่ใช่ไหมกับคนนี้ขอโทษพี่จะ
คอนโดภูเก็ตอ๋
ค่ะอันนี้หน้า
หยิบได้แล้วผมบัง
อ
ห้องถ่ายไว้หน้าห้อง
แล้วเดวิดเขาว่าออก
ชิ้นส่วนปาฏิหาริย์ที่หากันเจอ สามสิบ ปีมันคือคำว่าคิดถึงที่ยาวนานเกินจะนับด้วยเวลา แม่เฝ้ารอ ลูกเฝ้าตามหา ต่างคนต่างมีแค่ภาพใบเดียวเป็นหลักประกันของความรักที่ไม่เคยจางหาย ภาพเล็กๆใบหนึ่งกลายเป็นโลกทั้งใบ ทั้งลมหายใจ ทั้งแรงยึดเหนี่ยวของหัวใจที่ไม่ยอมล้ม จนในที่สุดกว่า สามสิบ ปีรูปนี้ ก็นำหัวใจทั้งสองดวงกลับมาพบกันอีกครั้งจนได้นะครับ
เคยตามเขานะว่าถ้าเจอแม่จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาอยากแค่อยากจะนั่งลง แล้วก็รับฟังเรื่องราวของแม่
<chuckles>
ว่าแม่เป็นยังไงบ้าง มันถึงเวลาแล้วล่ะที่เขาจะ look after แม่ ตรงนี้
โอ้ <chuckles> ขอบคุณเขามากๆอะให้เขา look after เมียเขาดีกว่า
<laughs> โอเค
<laughs>
งั้นพอไหมยัง จะเห็นหน้ากันครั้งแรกในรอบ
พร้อมเลย
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนะ เดี๋ยวเต้ขอเกริ่นกับเขาก่อนนะ
ใครบอกไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะสามสิบกว่าปีนะ
ไม่ใช่อายุเขาอะ อายุเขา สามสิบแปด ปี แต่ว่าเขาจากแม่ตอน สิบ ขวบไงใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ห้าขวบ
อ้าว ห้าขวบ โอเค ยี่สิบ งั้นก็เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดปี
สามสิบกว่าปีเออ
สามสิบ ปี อ๋อเหรอ
ใช
ไม่ใช่
่
สิบ ขวบเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ ประมาณห้าขวบใช่ไหม
เจฟฟี่ห้าขวบไมเคิลสามขวบที่เขาเอาไปอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ ยังคุยกับลูกชายได้อยู่ปะเนี่ย
ได้
เป็นภาษาอังกฤษนะ ได้อยู่ใช่ไหม
พอ
ไม่ได้
พอได้อยู่นะ
พอได้
โอเค
<laughs> พอได้ค่ะพอได้
พอได้พอได้ โอเค โอเค
แต่จะได้แต่เขาคงไม่ว่ามั้งสำเนียง
เอ่อ โอ้ยไม่ว่าหรอกเต้ยทุลักทุเลเมื่อวานคุยกับเขาทุลักทุเลมาก
เพราะว่า ไม่ไม่ใช่บางครั้ง พวกออสซี่นี่จะไม่ชอบแยงกี้ไงสำเนียง
เออไม่ชอบ
อ๋อได้ได้ได้ เขาไม่ติดครับผม
<laughs> เขาคงไม่ว่าเนาะ
เขากว้างมาก ใช่เขาเปิดกว้างมาก
เฮ้ยเขาเป็นรุ่นใหม่เหมือนพวกเรา
ใช่ใช่ ใช่
Gen Y ใช่ไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เจฟฟี่เขารอ
ได้ค่ะ
โทรเลยนะ พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวเต้เกริ่นก่อนแล้วกันนะ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่สองหัวใจใต้ฟ้าเดียวกัน
รับ รับหน้าพี่เจฟฟี่เลย
จะได้เห็นหน้ากันอีกครั้งด้วยความคิดถึงและโหยหาในรอบ สามสิบ ปี อีเต้ยอีจันวิดีโอคอลส่งสัญญาณหัวใจข้ามภูมิภาคไปโอเชียเนีย พิกัดประเทศออสเตรเลีย ย่อระยะทางความคิดถึงเกือบ ห้าพัน ไมล์ให้อยู่ตรงหน้าครับ
ค่ะ
<coughs> ว้าเขารับเร็วมาก Hello
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Wow to speak Thai Okay.
Yeah, I try. <laughs>
Uh, are you still free?
Uh, yeah, just very quick though at work. <laughs>
Oh, okay, okay, okay. Just, just uh, twenty minutes maybe.
twenty minutes, perfect.
Okay, okay. Uh, about we talked yesterday. We talked to you yesterday.
เออภาษาอังกฤษเก่งมากอ่ะเรายังไม่
Yesterday. Uh-huh.
Yes.
เก่งเลย
Okay, I, I, I carry out uh, a field operation looking for your mom.
Yeah, yeah. Oh, okay.
Mm-hmm. Today.
Oh, that was very quick. <laughs>
Today.
Oh, thank you.
Yes, yes, yes.
Oh,
Uh, the information you give me yesterday, and finally,
oh, you found her. Oh, my sister.
your mother
Oh, yay. <laughs> Oh, wow.
beside me. Beside me. Yeah, are, are you ready to, to see her?
I'm, I'm ready. I hope she's ready. <laughs>
She, she cried very hard. She cried very hard.
Oh, that's good. <laughs>
Mm.
I'm excited.
How do you feel right now?
I'm very,
How do you feel right now?
very nervous.
Very nervous. ตื่นเต้นไหม เขาเขา บอกเขาประหม่ามากเลย
Very nervous.
เหมือนกันค่ะ
โอเค โอเค
Nervous too.
Okay, I'm ready. <laughs>
Hey Jeffrey.
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้